iPhone หน้าจอแตก เปลี่ยนจอราคาเท่าไหร่ เช็คได้ง่ายๆ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆ เทรนด์ใหม่ๆ ที่คุณก็ทำได้กับไฟเช่นเคยค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงปัญหาหาก iPhone ของเราค่ะ หน้าจอแตก แล้วเรานะคะต้องการเปลี่ยนหน้าจอ ราคาหน้าจอจะอยู่ที่เท่าไหร่ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเราสามารถเช็คได้เช่นกันค่ะสำหรับผู้ที่ใช้งาน iPhone นะคะ ที่กำลังพบปัญหาจอแตกหรือว่าหน้าจอนะคะ ไม่สามารถใช้งานได้ โดยผู้ที่ใช้งาน iPhone นะคะ สามารถเช็คราคาหน้าจอนะคะ ที่เราต้องการเปลี่ยนใหม่ได้ที่แอป Apple Support นั่นเองค่ะ เพราะบนแอป Apple Support นี้นะคะ จะสามารถเช็คราคาซ่อมแซม และความเสียหายของ iPhone ของเราได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ หาก iPhone ของเราค่ะหน้าจอแตกนะคะ และเราค่ะต้องการอยากจะทราบว่าหากเราเปลี่ยนหน้าจอ iPhone เนี่ยจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ก็สามารถเช็คได้ง่ายๆตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เราค่ะเข้าไปที่แอปของ Apple Support ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราแตะที่อุปกรณ์ iPhone ของเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แตะที่การซ่อมแซมและความเสียหายค่ะ และเลือกที่หน้าจอที่แตกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทราบราคาเปลี่ยนหน้าจอ iPhone ได้เลยทันทีค่ะ และยังสามารถนัดหมายนะคะ การเข้ารับบริการได้อีกด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะ ก็เป็นวิธีการเช็คนะคะ ว่าหากหน้าจอ iPhone ของเราแตกนะคะ และเราค่ะต้องการเปลี่ยนหน้าจอใหม่จะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นั่นเองค่ะ หากชอบทริคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Bugaboo.TV ได้เหมือนเดิมค่ะ